ทุกคนวันนี้เรามาดูกันแม่นันจะทำอะไรเนาะ อันนี้คือหน่ออะไรใครรู้จักบ้าง ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน อ่าไอเขาเรียกว่าหน่อเหลียงนะจ๊ะเนาะ ทางภาคใต้ถ้าเป็นคนทางภาคใต้เขาจะรู้ดีเนาะ เราจะเอามางอก แล้วก็เอาไปทำกับข้าวนะคะทำได้หลายเมนูไปกินกับน้ำพริกก็ได้เนาะ เรามาดูไอ้ที่เราแกะแล้วเนาะนี่นี่นี่ ที่เราแกะแล้วมันก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะ เขาเรียกหน่อเหลียงค่ะถ้าเป็นคนทางภาคใต้จะรู้ดี แต่ถ้าเป็นทางภาคอีสานถ้าไม่เคยมาอยู่ภาคใต้อาจจะไม่รู้จักเนาะ วิธีการทำก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะทุกคน เราจะเอาเม็ดของเขาเนี่ย มาตัด ตัดตรงที่มันจะแตกรากออกหน่อพี่น้องนี่ ตัดแบบนี้เนาะแล้วเขาสิเอามาแช่น้ำไว้หนึ่งคืนแช่น้ำไว้หนึ่งคืนเนาะจ้ะ แช่น้ำไว้หนึ่งคืนเพื่อที่ให้เขาพองตัวเนาะ แล้วก็จะมาฝังทรายไว้แบบนี้ อันนี้เรามาฝังทรายแล้วเราก็รดน้ำเช้าเย็น ประมาณสามวันก็ได้กินค่ะนี่ ออกมาแบบนี้เราจะเอาไปทำกับข้าวได้หลายเมนูเนาะ จะเอาไปอ่า ผัด กับเนื้อต่างๆจะเป็นเนื้อหมูผัดพริกแกงเนาะ จะเป็นเนื้อหมูหรือว่าจะเป็นเนื้อวัวอะไรก็แล้วแต่เนื้อไก่ก็ได้แล้วแต่ชอบเลยผัดใส่เครื่องแกงเนาะ กินกับน้ำพริกกะปิก็อร่อยจ้าทุกคน ไม่ได้ยุ่งยากเลยวิธีการทำเห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นไหม มันจะออกมาลักษณะนี้เลยนี่เห็นไหมสามคืนนะเนี่ย สามคืนนะคะวิธีการทำก็ง่ายๆลองทำกินดูนะคะทุกคน แกะหน่อเหลียงจะแกะหน่อเหลียงแกะหน่อเหลียงไว้ทำกับข้าวเนาะ เห็นไหม มันก็ จะมีรสชาติคล้ายๆสตอเนาะ ฝักของเขาก็จะคล้ายสตอ ลองทำกินดูนะคะทุกคน